กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วสมาร์ท Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกมสร้างไอ้นี่กันนะเป็นเกมสร้างไอ้นี่นะ เกมสร้างสวนสนุกนะอย่างแรกเลยแค่กดไปตรงนี้นะมันจะมีลูกศรชี้แล้วเราก็กดอันแรกตรงนี้นะครับแล้วก็กดอันแรกที่มันบอกนะครับแล้วก็วางตาม ไอ้นี่มันนะครับ ต้องวางให้ตรงเนาะจากนั้นนะอันนี้คือทางเข้าอันนี้คือ ทางออกใช่ไหม แล้วก็ทำนี่ครับ สำหรับทาง เข้าก็จะเป็นมีรั้วแบบนี้นะเขาให้ต่อเป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปทางออกนะเขาจะให้ต่อเป็นพื้นธรรมดาเลยนะครับ นี่ทางเดินนี่นะครับโอเค โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราจะมีเงินประมาณ 9,000 บาทนะครับใช่ครับ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทเป็นอะไรที่เยอะมาก โอเคนะครับ นี่ที่เราใส่ไปก็จะเป็นแก้วถ้วยน้ำชานะครับ มันเอามาให้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราต้องมีอาหารก่อนนะเพราะว่าลูกค้าตอนเมื่อกี้มันขึ้นคำว่าอาหารนะครับ แล้วก็สร้างอาหารไปนะครับ สร้างอันนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ขอเป็นไฟแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปตรงนี้ก็จะทำเป็นพื้นโล่งๆแล้วกันนะครับแล้วแต่ผมแล้วแต่ใครๆเลยนะครับ คือบางคนพอมาเล่นแบบนี้ก็แบบสร้างอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะครับความคิดสร้างสรรค์มันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ผมจะทำเป็นพื้นยาวๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นอันนี้ดีกว่านะครับ รถไฟดีกว่านะครับท่านผู้ชมผมอยากเอารถไฟนะครับ รถไฟนี่เป็นอะไรที่เอฟเฟกต์มากเลยนะครับสำหรับพวกเรานะครับ แต่ว่าหนึ่งนะครับรถไฟมันต้องแบบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ รถไฟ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  เอารถไฟแบบ250ก่อนละกันนะครับ เราต้องมาต่อด้านหลังใช่ไหมเพื่อเป็นอันตอนจบเนาะโอเคนะครับไป พอถึงตรงนี้เราก็โค้งไปนะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็กดนี่ไปเลยนะครับนี่ ส่วนผมจะทำเป็นขึ้นเนาะตรงนี้ นี่เป็นไง เท่แม่รถไฟของผมนะครับ เท่มากเลยนะครับรถไฟผมเนี่ย มันเท่มากต่อไปก็ลงไปนะครับหยุดนิดนึง แล้วก็ไปต่อนะครับไปต่อแล้วก็เลี้ยวนะครับ ไปต่อแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ลงต่อนะครับลงต่อแล้วก็ไอ้นี่นะครับ อาจึบอาจึบ อาจึบ ผมทำถูกป่ะเนี่ย น่าจะถูกนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ โอเค เสร็จแล้วนะครับรถไฟของผมไม่รู้มันเป็นยังไงนะครับ ต้องเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ทางออกนี่นะครับ เดี๋ยวเรา เปิดให้ลูกค้าเล่นกันเลยดีกว่านะคะนี่เปิดให้ลูกค้าเล่นแล้ว15 บาท <laughs> ถูกมากเป็นรถไฟที่ถูกที่สุดนะครับ <laughs> เราคิดเงินไม่แพงมากนะครับ แล้วก็เปิดอันนี้ต่อนะครับ โอ้ยแต่ตอนนี้นะครับแย่อย่างนึงครับ คือเรามีลูกค้าเข้ามาแค่5 คนเองนะ5 คนคือน้อยมากเลยนะครับแบบ บอกว่า นะ ลบได้ไหม จะลบได้ไหม ลบ ต้องปิดอันนี้ก่อนปะปิด โอเคลบได้แล้วนะครับไปแล้วรถไฟของเรานะครับเดี๋ยวสร้างใหม่นะครับ โอเคสร้างใหม่เนาะเป็นอันนี้แทนนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนนะครับถนนเป็นรถนะครับ เสียงโคตรตอแหลเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นี่แล้วนะครับ ไปเลยลงไปเลยนะครับ สุดแล้วก็นี่นะครับ ต่อไปเนาะ ต่อไปอีกนะครับ โอเค อาจึบ โอเคน่าจะพอดีที่เราคิดไว้นะครับ เงินก็ ลดน้อยอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขายโอเค ครั้งสุดท้ายย่าโอเคนะอันนี้คือทางเข้าเนาะทางเข้า นี่ทางออก เดี๋ยวแบบ โอ้โหต้องสร้างใหม่โอ้ไม่ ต้องสร้างใหม่อะท่านผู้ชม โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ โอเคสร้างใหม่ก็สร้างใหม่โอเคนะครับเสียไปแล้วรถ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตรงนี้นะ เราไปเริ่มตรงนู้นแทนนะแต่เมื่อกี้เราก็เลยเสียเงินไปฟรีๆเลย นะฮะ เลี้ยวโอเค แล้วก็ขึ้นนะครับขึ้นไม่ต้องไอ้นี่มากนะไม่ต้องสูงมาก แต่ของผมมันสูงเกินไปแล้ว แสงอาทิตย์นี่มันช่างสว่างจ้าจริงๆ เลี้ยวโอ้ยเลี้ยวไม่ได้ตรงนี้ มันต้องไอ้นี่ตรงนี้ มันต้องไอ้นี่ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวตรงนี้เลย อะจึบอะจึบนะครับแล้วก็หยุดนิดนึงนะครับ แล้วก็ไป เรื่อยๆนะครับแล้วก็เลี้ยวต่อไปอีกนะครับ อันนี้น่าจะพอแล้วนะเอ้า โอเคแป๊บหนึ่งนะครับโอเค แล้วก็ลงไปเลยนะครับ อะจึบ ประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็ลงครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็นี่ แล้วเราก็เอน ไปนะครับ ย่านี่ทางเข้า ทางเข้านี่แล้วกันทางออกนี่โอเคนะครับได้แล้ว นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดให้ลูกค้าเล่นกันเลยนะ ตอนนี้มีคนมา ไอ้นี่เรานะครับก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย ประมาณ17 คนนะครับ แล้วก็ต่อทางไป รอบล้อมตรงนี้ด้วย นะครับ ถ้าใครอยากหิวก่อนไปเล่นนี่ก็ ข้ามมาตรงนี้ไปตรงนี้ได้เลยนะ อาจึบ มาแล้วนะครับ จริงๆตรงนี้สร้างเป็นโรงอาหารเลยดีกว่านะครับตรงนี้นะครับสร้างเป็นโรงอาหารอย่างแรกเลยนะครับขาดน้ำไม่ได้ ขาดน้ำไม่ได้ ต่อไปนะครับพิซซ่า แกงกะหรี่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า นอกจากไอศครีมนะอันนี้ก็ อะไรเนี่ย เครื่องดื่มเหรอ น่าจะใช่นะครับเครื่องดื่มชูกำลัง หันหน้ามาตรงนี้นะครับ ต่อไปก็สีชมพูวันนี้นะคะ แล้วก็สีแดงอันนี้ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ อันสุดท้ายนะคะ ขายผักครับโอเคพอดีเป๊ะเลย โอเคนะคะ นี่โต๊ะนะครับโต๊ะเราจะเอาเป็น แบบนี้เลยนะ อาจึบอาจึบอาจึบเผื่อมันกินได้2 คนไง โอเคนะคะประมาณนี้แหละโต๊ะ แล้วเราก็ทำเป็นถนนแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าถนนเหรอ อาจึบนะคะอาจึบ แล้วก็ต่อทางธรรมดาไปนะคะ อาจึบอาจึบ ต่อทางธรรมดาไปอู้จะได้ดูสวยดูเท่ดูหล่อ ใช่เหรอ ไม่ใช่แหละ นะครับนี่ตลาดนะนี่คือตลาดของเรานะครับโอ้ยตังเหลือแค่1,000เองนะครับเบืองตังมาก ตังของเราไปซะแล้ว อะจึ๊บ เอาไฟไว้ตรงนี้นะส่วนอันนี้ไว้ตรง นี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคน่าจะสว่างแล้วนะครับ ลบไอตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวลบก่อนโอเค แล้วเปลี่ยนเป็นพื้นธรรมดา นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ไปโดนอะไร โอเค โอเคนะคะสวนสนุกของเราก็มี คนมา25คนแล้วนะก็ถึง ก็เยอะแล้วนะครับเยอะมากเลยนะครับ โอ้ย1 ดาวแล้วอะนะครับตอนนี้นะครับ1 ดาวแล้วเราทำเป็นแบบ ทำยังไงดีอ่ะ แบบเป็นกำแพงแบบ โอ้โห โห แบบเป็นกำแพงรับแขกรับเชิญน่ะนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอันไหนเหมาะที่สุดอันนี้นั่นแหละนะครับน่าจะเหมาะสุดแล้ว โหโห ชั้น2 2 เมตรนะครับ ลงมา3มันไม่ตรงกันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมันต้องไปด้านเดียวโอ้โหนะท่านผู้ชมลบก่อนนะครับลบก่อนนะครับ นี่มันต้องเป็นอันนี้นะครับนี่ อันที่3นะฮะ อาจืบ1อาจืบ2 3โอ้ย3เอาถึง6 เมตรพอนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยบังหน้าจอเหี้ย โอเคนะครับ6 เมตรเนาะ โอ้ยยืด ออกไม่ได้โอเคนะครับ ออกได้แล้ว อาจืบ อาจืบ1อา2 อ่ะ3อ่ะ3อ่ะ4โอ้ย4อยู่ตรงโน้น อ่ะจึ๊บโอเคนะฮะประมาณนี้นะ แล้วก็ทำแบบเป็นคิดมีคิดต้นคิดตันอะไรด้วยนะครับนี่นะครับคิดต้นคิดตันนะครับ ดูสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือพวกตกแต่งนะ เอาไว้ตกแต่งนะฮะ อันนี้พวกกล่องไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ อ๋อเป็นพวกแบบตกแต่งเหมือนกันนะฮะมีพวกเรือมีพวก แบบพวกรางรถไฟที่ขี่ไม่ได้นะเอาไว้ตกแต่งไอ้พวกนี้คือพวกตกแต่งนะครับ เหมือนกันเลยนะครับบางอันก็ใช้ได้นะครับ อันใช้ได้นี่ที่ทิ้งขยะแบบใหญ่มาก ใช่ที่ทิ้งขยะไหมเนี่ย มันทิ้งได้ปะ น่าจะทิ้งไม่ได้นะผมว่า โอ้แมงมุมอันนี้หลอกเด็กได้เลยนะ <laughs> หลอกเด็ก หลอกเด็กกลัวแมงมุมนะครับนี่แมงมุมไต่ แมงมุมไต่อยู่เว้ยเฮ้ยแมงมุมมึงไต่ เรียกไต่นี่โอ้โห ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องลบไปเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกป้ายนะครับซึ่งป้ายเหรอ มันใช่พวกป้ายไหมเนี่ยน่าจะใช่นั่นแหละนะครับพวกป้ายพวกอะไรพวกกระจกพวก ถ่ายหนังนะครับ ถ่าย นะครับ ถ่ายขี้ โอเคนะน่าจะพอแล้วแหละโอเคดีนะเกือบได้ทำไปแล้ว ทำเป็นลูกศรชี้ไหมตรงนี้ ชี้แบบไปตรงนี้ไปตรงนู้นโอ้โหเขาเล่นกันอยู่มาต่อแถวเป็นรถไฟเลยเนี่ย มันต่อได้ไงเนี่ย ต่อไม่ปวดขี้กันบ้าง เอ้ย
ไม่กลัวครับ
จะว่าถึง ห้องน้ำนะครับ อันนั้นเสียงน้องผมเนี่ย จะว่าถึงห้องน้ำนะห้องน้ำโอ้โหแล้วก็อันนี้ด้วยโอ้โหถ้าเก็บมึกเป็นอย่างนี้โอ้โห ถ้าเก็บบ้านไหนเขาเป็นแบบนี้กันนะครับเนี่ย
ก็เพราะไม่รู้อะครับ
เสียน้องผมอีกแล้วนะครับ โอ้โหนี่ถ้าเก็บของพวกเราเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับ
อาจิ๊บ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 
นี่มันบ้าอะไร
เก็บ แบบไหนเนี่ย อาจิ๊บอาจิ๊บ อาจิ๊บอาจิ๊บอาจิ๊บ
ตาจืดลุงไงนะครับของพระเจ้า
เฮ้ยต่อยแล้วแหละ
เนี่ยผมขอโทษครับ
มันไม่มีพานลงเก็บขยะบ้างเหรอ
อ่ะก็ผมดูไปดูมามันไม่เห็นมีเราเก็บขยะเลยไม่เห็นเหรอ
อาจิ๊บอาจิ๊บอาจิ๊บ
ผมใส่เสื้อผู้หญิงน่ะเห็นไหม
มาตุ๊ด
แต่ผมคือผู้ชายใส่ เสื้อผู้หญิง ครับ
อาจิ๊บ
ก็ขอกราบ กราบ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  ก็ขอกราบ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 
อันเสียงน้องผมหลายรอบแล้วนะครับเข้ามาเนี่ย โอเคนะครับ
ก็
สำหรับวันนี้นะครับ
ไม่อยาก
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
กดแชร์ กดกระดิ่งอุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะกดติดตามด้วย
กดแชร์กดกระดิ่งด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปขี้ก่อนเอ้ยไม่ใช่นะครับขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย